ຊ່ວງເວລາທີ່ສຳຄັນທີ່ສຸດຄືແບກເຂົ້າສານ ນ້ຳໜັກປະມານຢູ່ 45 กิโลเนาะ ຂຶ້ນຕຶກ 4 ຊັ້ນທຸກຄົນ.
ໂອ້ຍ ສູ້ເດີ້. ໂອ້ຍ ເຂົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເທື່ອ.
ໃກ້ໆຊິຮອດຫ້ອງແລ້ວນະທຸກຄົນ. ຫ້ອງຂອງເຮົາຢູ່ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າແບກມາບໍ່ຮອດ ວັນນີ້ກໍເລີຍລາກເອົາ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະຕື່ນມາມື້ນີ້ກັບບັນຍາກາດທີ່ຄ່ອນຂ້າງຈະອຶມຄຶມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ ມີເມກຄຸມເຕັມເລີຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າຝົນຊິຕົກອີກບໍ່ມື້ນີ້. ຫຼັงຈາກທີ່ມື້ວານນີ້ເນາະ ຝົນຕົກລົງມາປະມານຕອນປະມານ 6 ໂມງ 7 ໂມງແລງນີ້ແຫຼະ ຈົນພຸ້ນຮອດ 11 โมงເນາະ ຕອນທີ່ວ່າພວກເຮົາກັບມาแต่เวียก ຝົນກໍຍັງຕົກຢູ່ເນາະ. ມື້ນີ້ຕໍ່ຈາກມື້ວານ ຟ້າກໍເລີຍມືດອຶມຄຶມຄືເກົ່າເນາະ ໃນຍາມເຊົ້າໆ ກໍຄືເນາະ ຕอนนี้หลังจากที่พวกเฮาตื่นมาก็ชวนกันเนาะ ชวนกันตั้งแต่มื้อวานมื้อซืนພຸ້ນແຫຼະ ວ່າຊິພາກັນໄປເລາະເບິ່ງເຂົ້າໜຽວ ເລາະຊື້ເຂົ້າໜຽວມາກິນເນາະ ຊື້ເປັນກະສອບໃຫຍ່ຫັ້ນມາເບິ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນຊິກິນໄດ້ດົນປานใด เพราะว่าผ่านมาเนาะ ช่วงที่ผ่านมาพวกเฮาก็กินข้าวเจ้ามาตลอดเกือบๆ 3 เดือน 2 เดือนปลายแล้วเนาะ เกือบๆ 3 เดือนแล้วก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเหนียว ຄືກິນກໍກິນເປັນບາງເวลาเนาะ ດົນໆຢາກກິນເຂົ້າໜຽວກໍຫາຊື້ເຂົ້າໜຽວມากินเทื่อนึง ກະตอนนี้ก็เริ่มแล้วเนาะ ແບບຢາກອັນນັ້ນນະ ຢາກປ່ຽນໄປກິນເຂົ້າໜຽວແບບເລີຍ. ໂທລະສັບນະ ກໍເລີຍວ່າຊິພາກັນໄປເລາະຊື້ເຂົ້າໜຽວເບິ່ງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິຂາຍກັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຫາກວ່າພໍຊິຖ່າຍໄດ້ ພວກເຮົາກໍຊິຖ່າຍເປັນຄລິບວິດີໂອມາຝາກມາຕ້ອນບັນດາພໍ່ແມ່ພີ່น้องเนาะ ວ່າບັນยากาศการไปซื้อข้าวของพวกเฮานี่เป็นแนวใด ດຽວຊິເປັນແນວໃດກໍເຮົາກຽມໄປຕິດตามຮັບຊົມພ້ອມໆກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເລາະຊື້ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ.
ສີເຫຼືອງອັນນັ້ນ
หม่องที่ว่าพวกเราสิไปซื้อข้าวก็คืออยู่ใกล้ๆหอนี่แหละเนาะทุกคนเนาะ คันเอาอยู่ไกลก็แบกบ่ไหว <laughs> หาซื้อแถวใกล้ๆนะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิขายกันจั่งใด พอดีเราก็ไปซื้อเป็นเรียบร้อยเนาะ จ่ายเงินเพิ่นเป็นเรียบร้อย แล้วก็เพิ่นทาง เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีเนาะ เพิ่นสิไปส่งฮอดพู้นล่ะ ฮอดหน้าหอเราพู้น แต่ว่าส่งฮอดแต่ทางล่างเนาะ
แม่น
บาดนั้นก็คือพวกเราจะต้องได้เอาขึ้นเอง ราคา 1,300 บาทเนาะทุกคน กระสอบหนึ่ง 1,300 บาท เดี๋ยวจักหน่อยเราไปท่าข้าวอยู่หอเนาะ
มัน
ท่ารับข้าวแบบสบายสบายเลยทุกคน
ตอนแรกนี่คิดว่าเฮาสิได้พากัน
ที่แรกคิดว่าสิได้แบกตั้งแต่ร้านพู้นมา
ยกแต่หาร มื้อนี้คือฝนอีตกเติมเนาะ อากาศน่ะเนาะ โอ้ย เมฆเป็นดำดำดำเป็นจุดเป็นจุดเลย คืออีตกเติมแหละ เอากดไปบ่ไปเวียด
อันใด
อย่าเอาไปบ่กด
เอาไปกับว่า นี่มาแล้ว
ขายบ่
เออโอเค โตแซ่นั่นแหละหลัง
นะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
เออจ้า
ไป
ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ครับผมครับ
โอ้ย
แล้วทุกคนช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือแบกเข่า สาม น้ำหนัก ประมาณอยู่45 กิโลนะขึ้นตึก4 ชั้นทุกคน
โอ้ยสูเด้อ ให้น้องไปก่อน
ผ่านไปชั้นหนึ่ง สองสาม
สามแล้ว <laughs> สุดท้ายแล้วสู้ๆ
หายเบิ่งทั้งลม ความสูงความต่ำนะเบิ่ง
นางแบกเขาขึ้นมา โอ้ยดูเถอะดิ โอ้ย เขาบ่ได้กินเทื่อ
ไก่ๆที่ฮอดห้องแล้วนะทุกคน ห้องของเฮาอยู่หันแต่ว่าแบกมาบ่ฮอด วันนี้ก็เลย ลากเอา บัดสุดท้ายเนี่ยลากเลยทุกคนแบกบ่แพ้ละ
โอ้แปลกแปลกแปลก ทำอิดก็บ่ว่ามันเป็นไปตามคิดเนาน้องคิดว่าเขาต้องเอาเขาเอาเปาหันไปแบงปันกันแบกขึ้นมา <laughs> What the fuck? เหนื่อยไหมคนดี
ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอดห้องเป็นเทียพอยเนาะทุกคน นี่ ข้าวของเฮาเนาะ ข้าวเหนียว ราคา45เอ้ยราคา45กิโลอาจารย์บ่ผิดว่าถูกละ ราคา 1,300 เนาะต่อเป่า แล้วก็ น้ำหนัก45โล เดี๋ยวจิถ่ายให้เบิ่งเนาะว่าพวกเฮาแบกขึ้นมานี่ สูงต่ำส่ำใด นะ พวกเฮาอยู่ชั้น4พุ่น แบกตั้งแต่หลุมพุ่นล่ะเนาะขึ้นมา โอ้ ฮอดเสยทุกคน คือพวกเฮาเคยเฮ็ด นะตอนที่ยังน้อยยังนั่นน่ะก็เคยแบกข้าวแบกมายังขึ้นภูขึ้นดอย ตลอดอยู่แล้วทุกคน กะเว้าแล้วนะว่าตลอด ตอนยังน้อยแบบ
แต่ก็
สมัยที่ว่ายังเฮียนอยู่บ้านนะ
เฮ็ดโดนเลย
กะพ่อแม่พาเฮ็ดจังซี่แหละแบกข้าวแบกน้ำขึ้นภูขึ้นดอย ทุกปีเนาะตอนนั้นเฮ็ดไร่ได้พี่เนาะ กะพวกเฮาก็เลยชินเคยกับการเฮ็ดแบบนี้ คือถ้าหากแบกขึ้นภูขึ้นดอยมันสิสูงกว่านี้ หลายเท่าเนาะแต่ว่าพวกเฮาก็แบกเทื่อละหน่อยอันนี้เฮาบ่ได้เฮ็ดดนแล้วมาแบกกะ เลยว่าเมื่อยหน่อยหนึ่ง ความจริงแตะกี้ก็คันถ้าหากว่าสิแบกจนเข้ามาห้องก็ แนวใดก็ฮอดอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเฮามาแต่พุ่นแล้วแต่ว่าอันนี้ก็ อยากแบกไปได้ลิ้นไปได้ก็เลยหั่นละมอๆสิฮอดแล้ว เอาลงแล้วก็ลากเอาทุกคน <laughs> <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็คือได้ข้าวเหนียวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ บัดนี้ก็ที่เหลือก็คือยังสิซอกหวดซอกแม่นหยังซี้ล่ะ มาเกียมหุงเกียมนึ่งแม่นหยังซี้เนาะ ตอนนี้ก็พวกเฮาก็หุงข้าวหุงน้ำไว้แล้ว มื้อนี้ก็สิกินข้าวจ้าวก่อน อาจสิเป็นมื้อต่อไป มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮือ ถ้าหากว่าได้หวดได้มานึ่งได้แม่นหยังมาซี้ก็น่าจะเริ่มบรรเลง ข้าวเหนียวนี่แบบเต็มรูปแบบเลยเนาะ พวกเฮาแบบเป็นคนลาวเนาะ มาจากทางบ้านนอกบ้านนาก็ส่วนหลายก็สิลึงเคยกับการกินข้าวเหนียว เพราะว่าข้าวเหนียวนี่สำหรับพวกเฮานี่มันสิอิ่มดนอิ่มแน่นก่อนกินข้าวจ้าวเนาะ เพราะพวกเฮาบ่ลึงบ่เคยเด้พี่น้อง คันกินข้าวจ้าวก็กินได้ประมาณบึดหนึ่ง 2-3 ชั่วโมงก็เริ่มรู้สึกหิวตื่มหั้นนะ แต่ถ้าหากเป็นข้าวเหนียวนี่คือกินตั้งแต่เช้านี่อยู่ได้ทั้งวันเลยทุกคนเนาะ 2-3 โมงสาย ตอนสายซี้ก็ยังพออยู่ได้อยู่ คือมันสิอิ่มดนก่อนเนาะ คนบ้านนอกบ้านนาเฮาที่ว่าเคยแบบอยู่กับเวียกกับงานตามภูตามดอยก็สิค่อนข้างมักกินข้าวเหนียวเป็นพิเศษเนาะ กะสิประมาณนี้เนาะ สำหรับ EP นี้กะพาบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ไปซื้อข้าวเหนียว
ไปซื้อข้าวเหนียว แต่ว่าบ่ได้เห็นบรรยากาศการซื้อเนาะ มีแต่ขึ้นมา <laughs> เห็นบรรยากาศของการแบกข้าวขึ้นตึกเนาะ กะประมาณนี้ สำหรับ EP นี้กะพวกเฮากะต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะ ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไป สบายดี เมื่อยเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เว้าก็บ่อยากถืกถ้อยถืกความแล้ว อยากกินข้าวแด่ <laughs> ไว้พบกันใหม่ใน EP ต่อไปเนาะ สบายดี